เรากำลังจะ นั่งเรือ ไปหมู่บ้านฟูหลงเจิ้นนะครับ เพื่อไปลอดใต้น้ำตกของหมู่บ้าน ไปกันครับ เราจะ นั่งเรือลำนี้กันนะครับ เพื่อข้ามไปหมู่บ้านฝั่งที่เราเห็นอยู่ นู้นนะครับ หมู่บ้านฟูหลงเจิ้น คณะทัวร์เรานะครับ ด้านหลัง นั่นคือคณะทัวร์เรานะครับ นี่เราจะนั่งเรือ นี่นะครับ จะข้ามไปหมู่บ้านฟูหลงเจิ้นนะครับ ทางนู้นนะครับโอ้ เราจะข้ามไปหมู่บ้านโบราณฝูหลงเจิ้นนะครับ ทางด้านนี้ คนดูนะครับ ข้างหลังผม โอ้ ชันกว่าขุนด่านปราการชล ดูระดับความชันนะครับทุกคน ระดับความชัน คิดว่าน่าจะชันกว่า ขุนด่านปราการชลบ้านเรานะครับ เราข้ามมาจาก ฝั่งนู้นมานี่นะครับ ที่เรายืนอยู่ ตอนนี้คือหมู่บ้านฝูหลงเจิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปชมแล้วก็ตามพี่ไกด์ไปนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านฝูหลงเจิ้นแล้วนะครับ เป็นหมู่บ้านโบราณ เดี๋ยวเราจะอยู่จนรอเขาเปิดไฟตอนเย็นนะครับ เพื่อชมบรรยากาศในยามค่ำคืน เราจะดูกันว่า สวยแบบที่เขารีวิวไหม ไปเรา คน นี่ครับใครที่มาแล้วเขาก็จะมาเขียนชื่อเอามาแขวนไว้นะครับ แบบประมาณว่าผมมาแล้วอะไรประมาณนี้
这里是挂佛牌的地方啊，头顶上的佛牌啊都是这里买的。
ขอพร นี่นะครับ เป็นลักษณะที่เขามาขอพร ก็จะเต็ม นี่ครับทุกคน หมู่บ้านโบราณฟูหลงเจิ้นเดี๋ยวเราจะไปลอดน้ำตกภายในหมู่บ้านฟูหลงเจิ้นนะครับ <laughs> เนี่ยทุกคน เรากำลังจะ ผ่าน น้ำตกนะครับทุกคน โอ้ นี่ ตอนนี้เราผ่านอุโมงค์น้ำตกนะครับ น้ำตกอยู่ข้างหลังเรานะครับ เรา ลอดใต้น้ำตกกันมาแล้วนะครับ โอ้
啊，我们大家这边休息好了之后啊，我们要下去，然后穿过这个瀑布到对面去集合啊，在对面平台去集合啊。我告诉你啊，你累的话，我建议你不说，为什么？你坐下来看你把这个起来，真的，你就缓缓的走啊，因为我感觉到很。
นะครับทุกคน นี่ครับทุกคน เราเดิน ไปตามก้อนหินนะครับช่วงนี้น้ำเขาจะน้อยเพราะว่าเข้าสู่ฤดูแล้งเหมือนบ้านเรานะครับ ก็จะมี นี่ครับก้อนหินให้เราเดิน มีทั้งหมด3ทางนะครับในการข้ามแม่น้ำ นี่นะครับ3ทาง มีทั้งหมด3ทางนะครับตรงนู้นก็ข้ามได้นะครับ ตรงนู้นก็ข้ามได้ นี่ครับ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ ที่ฝูหลงเจิ้นเขาเริ่มเปิดไฟกันแล้วนะครับ เขาบอกว่าถ้าจะให้สวยที่สุดคือต้องรอให้ มืดสนิทก่อนนะครับ เราอยู่กันที่สะพานแห่งความรักนะครับ เขามีประวัติ ความเป็นมาว่า เจ้าบ่าวได้ข้าม แม่น้ำแห่งนี้ไปขอเจ้าสาวนะครับ เขาเลยสร้างสะพาน ขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ ของความรัก เลยเรียกว่าสะพานแห่งความรักนะครับ รูปทรงของสะพานจะลักษณะคล้ายเกี้ยวนะครับ หรือเสลี่ยงนั่นเอง เราอยู่กันที่เมืองฝูหลงเจิ้นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลากลางคืน ทั้งเมืองเขาจะเปิดไฟ สวยมากครับ ตอนนี้สวยมากๆ เราอยู่บนสะพานแห่งความรักนะครับ ตอนนี้
นั่งลิฟต์แก้วลงไปถึงที่ข้างหน้าไปเดินสะพานถึงสะพานเสร็จแล้วค่อยตามอัธยาศัยเดินเสร็จแล้วทุกท่านก็ต่างคนต่างไปทางไหนกลับทางเดิมนะคะที่เด็กม.15เจอกันอยู่ตอนนี้โอเคไหมคะกับลิฟต์สะพานแข็งครับ
เรามาสะพานไอ้เจียแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูสะพานกัน สะพาน ไอ้ใช่นะครับ เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะลง ลิฟต์แก้วไปที่ตัวสะพานด้านล่างนะครับ เป็นสะพานแขวนที่ยาวที่สูงที่สุดในโลกนะครับ
ཕར ཕར འདུག དུས ཕར ལས དབང གི གོ ཆ ནས འགྲོ དུས རང དབང གི རི ལོ ལ དགའ ན ད ནི ཕར ཡ ད ནི ཕར ཡ ཕར རང གི རྣམ ཤེས ངོ མ དེ ཚོར བསམ ན ཕར རང གི ཆེས ཐོག མ རྨི ལམ དེ ཚོར བསམ ན ཕར།
ข้างล่างนะครับ ที่เราเห็นจะมีรถวิ่งอยู่นะครับ
他就准时退休呀，他不延迟。他那个 A 照那个驾驶执照的话，到了时候后头他这个是大车呀。
ด้านล่างจะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าแมวนะครับ จะเป็นชนเผ่าแมว ที่อยู่ด้านล่าง ตอนนี้เราเดินอยู่บนสะพาน อ่ายฉายนะครับ ดูวิศวกรรมของเขานะครับ วิศวกรรมก่อสร้างของเขานะครับ เป็นสะพานแขวนที่ยาว ที่สุดในโลก เป็นสะพานแขวนที่สร้างด้วยโครงเหล็ก
ไปแล้วนะคะถ่ายเสร็จแล้วเที่ยวเสร็จแล้วกลับมาถึง
คน เราจะมาชม เขาบอกว่าเป็น หอดูดาว พื้นที่ดูดาวนะครับ อยากจะให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับด้านหน้าเรา ที่เห็นในกล้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นที่มีคนเดินอยู่นะครับ เขาบอกเป็นหอดูดาว เรา จะมาถึงจุด ที่เขาเรียกว่าหอชมดาวหรือดูดาวนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นไม้ของเขาคล้ายๆดอกซากุระนะครับ แต่ไม่ใช่ เราจะข้ามสะพานไป ฝั่งนู้นนะครับ นี่คือเมืองเฟิ่งหวงนะครับ หมู่บ้านโบราณ อยู่ในมณฑลหูหนาน
โอเคแม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำถัวเจียนะคะทั้งสองฝ่ายจะเป็นตึกโบราณ
ไม่ตกขนาดเราไปเรือเร็วมันยังไม่ตก เราอยู่กันที่ สถานีรถไฟความเร็วสูงของเมืองฝงห้องนะ เฟิ่งหวงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สถานีรถไฟความเร็วสูง เมืองเฟิ่งหวงนะครับ เรากำลังรอรถไฟเพื่อกลับไปเมืองฉางซานะครับตอนนี้ รถไฟจะมาเที่ยว 9:30 น.นะครับ สถานีรถไฟของเขา ก็จะมีกฎค่อนข้าง นิดหน่อยพอสมควร
ทีหลังอ่ะไม่ต้องไปเตือนเขาบอกอ่ะถ้ามึงเลยฉันมึงโดดลงไปเลยบอกเงี้ยเดี๋ยวมันกลับเข้ามาเอง ไม่ล้างรถเลยเนี่ย
ไปครับเราขึ้นรถไฟหัวจรวดรถไฟความเร็วสูง ของเมือง เมื่อฝนไปฉางซากันนะครับ ไป ไป ที ไปแล้วนะครับกลับเมือง เราจะกลับเมืองฉางซากันนะครับไปเดินถนนคนเดิน
彩提示您，前方到站是麻阳溪站。本次列车全列禁止吸烟，感谢您配合。
Dear passengers, the next station is Malayangxi Railway Station. Smoking is
ཕར འདུག དུས ཕར ལས དབང གི གོ ཆ ནས འགྲོ དུས རང དབང གི རི ལོ ལ དགའ ན ད ནི ཕར ཡ ད ནི ཕར ཡ ཕར རང གི རྣམ ཤེས ངོ མ དེ ཚོར བསམ ན ཕར རང གི ཆེས ཐོག མ རྨི ལམ དེ ཚོར བསམ ན ཕར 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 ཡ མ ཕར ན མི ཚེ ཚར གྱི རེད།
各位旅客，广铁
མ ཕར ན རེ བ བརླག གི རེད།
白发龙站，请下车。
མ ཕར ན མི ཚེ ཚར གྱི རེད།
车门闭拢后，下车时注意车门与站台之间的间隙，照顾好老人、小孩，以免发生意外。
Dear passengers, the next station is Huaguan Railway Station. Please take your belongings and wait at the gate. Please mind the gap between the door and the platform when getting off. Take good care of the elderly and children to avoid accidents.
各位旅客，广铁英彩提示您，前方到站是白发龙。
มีนักดนตรีมาแสดงที่ลานด้วยนะครับ ดูน้องไซ โอ้ย ดูดิน้องไซ น้องไซมีเป็ดอยู่บนหัวด้วยนะครับ ระวังนะเสานะ